สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมจะมา สาธิตในเรื่องของอาการปวดมือ ปวดตั้งแต่ข้อศอกลงมาที่มือนะครับ อาจจะมีชาร่วมด้วยหรือไม่ร่วมก็ลองทำตามดูนะครับ ลองนวดดูนะครับ นวดด้วยตนเองก่อนนะครับ เพราะเราอยู่ญี่ปุ่นจะหาหมอที่มานวดให้เรามันไม่มีนะครับ เราต้องนวดด้วยตนเองก่อน แก้ไขด้วยตนเองก่อนครับ เพราะต่างคนต่างมาอยู่ไกลกัน ผมก็อยู่นากาโน่นะครับเนาะ ให้หนึ่งคือมันจะมีแนวเส้นหลังตั้งแต่ข้อศอกลงมานะครับ ให้ใช้นิ้วโป้งของตัวเอง นวดตัวเองก่อนครับ เพราะอาศัยคนอื่นช่วยนี่เขาจะทำไม่ได้ดั่งใจเรา ตัวเราจะรู้ดีว่าเราเจ็บหรือว่าปวดตรงไหนนะครับ ขั้นแรกแก้แค่ลองทำนวด มันจะมีเส้นอยู่แนวเส้นนะ เนี่ยครับ มันจะจับดูก็รู้ นวดพยายามคลึงไว้นวดกดหน่วงนิ่งๆนะครับ กดช้าๆนิดนึง เนี่ยกดไปเรื่อยๆก่อน แก้ตรงนี้ก่อน นะครับ เนี่ย เอาเป็นว่าขึ้นลงขึ้นลงสัก3รอบนะ3 ถึง 5รอบนะครับช้าๆมันเจ็บตรงไหนมันปวดตรงไหน ตัวเราจะรู้ดี มันตึงตรงไหน ตัวเราจะเป็นคนที่รู้ดี กว่าหมอนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ปวดตึงตรงนี้ไล่ไปนะครับ3 ถึง 5รอบนะครับช้าๆ ตัวเราจะรู้สึก แล้วจากนั้นก็ เส้นแนวเส้นตรงนี้ขยับขึ้นมาเส้นอีกหน่อยครับ ขยับขึ้นมาแนวหัวโป้งตรงนี้เนี่ยครับ กดขึ้นมาเลย ไล่ โดยภาพรวมถ้าไม่รู้เส้นก็มันตึงตรงไหนก็นวดตรงนั้นนะครับนะ ตรงแขนตรงนี้นะครับ นวด 3 ถึง 5รอบช้าๆนะครับ แล้วจากนั้นก็ด้านบนก็คลึงนะครับ ใช้ตรงนี้ก็นวดตรงนี้จะมีความรู้สึกเจ็บมาก ถ้าเจ็บใช่ กดไปเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆ กดไป3 ถึง 5รอบค่อยทำไปนะครับ เส้นนี้3 ถึง 5รอบ3 ถึง 5รอบนะ3 ถึง 5รอบ ขึ้นลงช้าๆจนมันนิ่มนิ่มเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เรามานวดลองนวดฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือก็ทำอย่างนี้นะครับ ล็อกมันไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้หัวนี้ใช้หัวแม่โป้งของเราเนี่ยครับ กดตรงนี้นะครับ แนวกดมันจะมีตรงนี้ กดไปดึง ใช้ดึงแรงต้านด้วยกัน กดนะครับ ดึงไปเนี่ยครับ กด อาการมันจะเป็นพังผืดอยู่แถวตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ พังผืดนะครับ ให้คลึงตรงนี้ให้ คลึงตรงนี้ให้นานๆ คลึงจะมีความรู้สึกเจ็บ ถ้าคนที่เป็นจะมีความรู้สึกเจ็บ คลึงไปเรื่อยๆจะให้มันจนนิ่มนะครับ จนพังผืดมันจนคลายจนรู้สึกว่าตัวเองเบาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างตรงนี้ก็นิ้วมือครั้งสุดท้ายก็กดตรงนี้ระหว่างกลางนะ ลองดันเข้าไปเยอะ ดันประสานมือเข้าไปเยอะลองใช้นิ้วโป้งกด ลองล็อกลองดันดูดันอย่างเงี้ยครับ ดันกดข้อศอกลงมา ดันอย่างเงี้ยครับกดมาอย่างเงี้ยจริงๆความรู้สึกเจ็บมาก คนที่เป็นจะมีเจ็บมากเลยครับเนี่ยครับเส้นนี้หาเส้นที่เจ็บ เส้นที่เจ็บคือกดเส้นที่เราเจ็บนะครับ กดจนหายเจ็บ อย่ากดจนหายเจ็บทีเดียวนะครับ2ครั้ง3ครั้งแล้วมันจะเริ่มคลายแล้วมันจะเริ่มหายไปในที่สุดนะครับ 1 2 1 2 3 4หลังมือร่องกระดูกมือนะครับ มันจะมีร่องนิ้วอยู่ เนี่ยใช้2นิ้วกดไปนวดตรงร่องนิ้วไปอีกนะครับนวดทุกร่องนิ้วเลยพยายามนวดช้าๆนะครับมันจะมีร่องกระดูกอยู่ ถ้ามันมีร่องกระดูกคำเจอแล้วตรงนั้นนะครับนวดค่อยๆนวดตัวเองจะรู้สึกดี รู้สึกว่าตัวเองนวดถูกหรือไม่ถูกจะเก่งกว่าหมอครับตัวเราเก่งกว่าหมอ นวดนะครับนวดขึ้นนวดลงอย่างเงี้ย นะนวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตาม step นะครับผมพยายามเอาคร่าวๆนะแล้ว step สุดท้ายนะครับ step มาดู step สุดท้ายนะครับนั่งท่านี้นะครับดูนั่งท่านี้ อ๋อจะอ้วนนิดนึงเอามือนะครับมือวางลงตั้งฉากนี้นะครับตั้งฉากนี้เราเอาส้นเท้าตัวเองอะ ส้นเท้าตัวเองกดลงไปนะครับ มันไม่มีใครถ่ายวิดีโอว่า ส้นเท้ากดตรงที่ใต้ข้อมือนะครับ กดแล้วก็ใช้มือตัวนี้ครับดึง3นิ้วขึ้นมา ใช้แรงต้านดึงขึ้นมาครับ กดตรงหัวแนวหัวแม่โป้ง ตรงเนินหัวแม่โป้งใช้ส้นเท้าตัวเองกดเยอะเอาแรงมาจากไหนแรงมาจากแรงต้านดึงด้วยครับ แขนสองแขนดึงช่วยกัน นวดคลึงไปเรื่อยๆนะครับ คลึงไป ส้นเท้าเราจะอยู่ส้นเท้าเราจะอยู่ตรงนี้นะครับส้นเท้าเราจะอยู่ตรงนี้นวดเนินมาอยู่ระหว่างตรงนี้ เป็นการคลายเส้นรอบที่สองนะครับด้วยเท้าของตัวเองนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วจากนั้นก็มากลับลองเอาเท้า ส้นเท้ากดตรงบนตรง เนินนิ้วชี้กับนิ้วนางนะครับกดไป กดไปกดแล้วก็ไล่ไปนะครับเนี่ยมันจะมีแล้วทีนี้กระดูกมันก็จะดังก๊อบขึ้นมาแสดงว่าโอเคนะครับกระดูกเสียงมันมีเสียงเกิดขึ้นแล้วแสดงว่ามันจะโล่งแล้ว หลังฝ่ามือให้นวดไปเลยนะครับเอาส้นเท้านวดคลึงไปเลย คลึงด้วยตนเองจะดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับคลึงระหว่างตรงนี้นะครับระหว่างข้อมือตัวนี้คลึงเอาส้นเท้าตัวเองแล้วจะมีความรู้สึกที่ดีมากๆเลยครับลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคพื้นๆเทคนิคที่จำกันง่ายเราตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเรานวดเรียนรู้ตัวเองผมจะมีคลิปสอนดีๆนวดตัวเองนะครับอยู่ญี่ปุ่นนวดแบบไหนคลายเส้นแบบไหนนะครับใครมีอาการอะไรตรงไหนบอกมาผมก็จะทำคลิปแนะนำไปอย่างนี้นะครับขอบคุณครับส่วนตัวผมอยู่นากาโน่นะครับเป็นหมอแก้อาการอยู่นากาโน่ เป็นครูสอนนวดนะครับ ปรึกษาฟรีครับไม่ต้องมีอะไรคือคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะครับอยู่ห่างไกลกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ